ตื่นเช้ามาเพื่อนๆพี่ๆชาวสูงวัยส่วนใหญ่ดื่มอะไรกันคะ ชากาแฟหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ช่วยบอกให้รู้หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้ดื่มอะไรกันอยู่ค่ะ เพราะวันนี้สูงวัยใจแซ่บอยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆมาลองเปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้าๆกันสักหน่อยค่ะ ก่อนไปติดตามว่าเมนูเครื่องดื่มมีอะไรบ้างที่น่าจะดื่มในตอนเช้า ท่านที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และท่านที่ชมผ่าน YouTube นะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ เครื่องดื่มแต่ละชนิดก็จะให้ประโยชน์แตกต่างกันออกไป แล้วเครื่องดื่มแบบไหนบ้างที่เหมาะที่จะดื่มในช่วงเช้ามาดูกันค่ะ 1. น้ำเปล่า เครื่องดื่มที่ดีที่สุดอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำเปล่า เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าน้ำเปล่านั้นให้ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมากที่สุดหลังจากที่เราตื่นนอน เพราะน้ำเปล่านะคะจะช่วยกระตุ้นร่างกายให้เกิดความพร้อมในการทำงาน เติมความสดชื่น รวมทั้งขับของเสียออกจากร่างกายของเราค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังช่วยปรับระดับอุณหภูมิในร่างกาย ดังนั้นนะคะ หลังตื่นนอนค่ะ จึงควรดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วในทุกๆเช้าค่ะ 2. น้ำอุ่นผสมมะนาว อีกหนึ่งเครื่องดื่มที่มักจะถูกแชร์กันอย่างมากในโลกโซเชียล ซึ่งจริงๆแล้วน้ำอุ่นผสมมะนาวก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ เช่น ช่วยย่อยอาหาร เพราะน้ำมะนาวมีองค์ประกอบคล้ายกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ที่อยู่ในน้ำย่อยกระเพาะอาหาร ซึ่งช่วยเสริมแรงย่อยอาหารได้ดีขึ้น แถมยังช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้บีบตัว เพื่อขับสารพิษออกมาพร้อมกับอุจจาระ เหมือนเป็นการดีท็อกซ์และมะนาวยังเต็มไปด้วยกรดซิตริก วิตามินซีที่ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันไม่ให้เป็นหวัดง่าย แต่ส่วนเรื่องที่ช่วยป้องกันมะเร็งนั้นนะคะ ทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะฉะนั้นหากเจอข้อความที่ส่งต่อๆกันว่า การดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวช่วยเรื่องมะเร็งก็อย่าไปแชร์ต่อนะคะ 3. ชาเขียว การดื่มชาเขียว 1 แก้วในตอนเช้า สามารถปลุกให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าได้นะคะ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยลดความดันได้ด้วยค่ะ และในกระบวนการผลิตชานะคะ พบว่าชาเขียวจะให้ปริมาณสารสำคัญมากที่สุด เมื่อเทียบกับชาดำแล้วก็ชาอู่หลง เพราะสกัดด้วยการอบไอน้ำ ด้วยเหตุนี้ค่ะ จึงไม่ทำลายสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายการดื่มชาเขียวไม่ควรแช่ถุงชาเกิน 3 นาที เพราะหากเกิน 3 นาทีแล้วนะคะ จะทำให้มีสารแทนนินที่ทำให้มีรสฝาดแล้วก็ขม ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ค่ะ 4. กาแฟดำ นอกจากกลิ่นที่หอมและรสชาติที่มีส่วนช่วยกระตุ้นร่างกายให้สดชื่นตื่นตัวและเผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วค่ะ รู้ไหมคะว่าหากเราดื่มกาแฟดำในปริมาณที่พอดี จะส่งผลดีต่อระบบการทำงานของร่างกายด้วยค่ะ เช่น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายให้เหมาะสม ยืดอายุการทำงานของระบบประสาท ลดความเสี่ยงของโรคสมองและระบบประสาท อย่างโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และโรคสมองเสื่อมชนิดอื่นๆได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ต้องดื่มกาแฟดำแบบไม่ผสมน้ำตาลค่ะ 5. โกโก้ การดื่มโกโก้นะคะ สามารถดื่มได้ทั้งแบบชงดื่ม หรือว่าใช้เป็นส่วนผสมในของหวาน ซึ่งโกโก้นั้นนะคะ หากกินให้พอเหมาะและถูกวิธี จะช่วยเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรง ช่วยคลายเครียดได้ค่ะ เพราะในโกโก้นะคะ จะมีกรดอะมิโนทริปโตฟาน ที่ช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยลดความเครียด ทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลาย กระปรี้กระเปร่า และยังมีสารทีโอโบรไมน์และฟีนิลอะลานินนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ขยายหลอดเลือด นอกจากนั้นค่ะ ยังมีสารที่ช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ 6. น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองนั้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของใครหลายๆคน ซึ่งนอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ยังมีสารอาหารที่ให้ประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะ เช่น เป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน A วิตามิน B12 โพแทสเซียม และไอโซฟลาโวน ซึ่งอุดมไปด้วยแคลเซียม วิตามินดี เพราะน้ำเต้าหู้ทำมาจากธรรมชาติ จึงไม่มีคอเลสเตอรอลและมีไขมันอิ่มตัวต่ำค่ะ มีเส้นใยธรรมชาติที่ดีต่อระบบขับถ่ายด้วยนะคะ 7. น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวได้ชื่อว่ามีไขมันแคลอรี่ต่ำ แถมช่วยลดอาการหิวหรือว่าความอยากรับประทานอาหารได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวยังช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญ กระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงค่ะ จึงเหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่เริ่มมีอาการอย่างที่กล่าวมานะคะ หากท่านใดอยากทานน้ำมันมะพร้าว แนะนำให้ทานน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ควบคู่กับอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ หรืออาจจะนำมาผสมกับสมูทตี้วันละ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ 8. น้ำผัก น้ำผักสดนะคะ จัดเป็นเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่าน้ำผลไม้สด เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้น โดยเครื่องดื่มชนิดนี้ค่ะ แนะนำให้เลือกใช้ผักปลอดสารพิษ เอามาปั่นหรือว่าคั้น โดยไม่เติมน้ำตาลค่ะ ส่วนผักที่นิยมนำมาปั่นค่ะ ได้แก่ผักเคล ฟักทอง โหระพา แตงกวา แครอท หรือจะลองเลือกผักที่เราชอบมาลองปั่นผสมกับผลไม้ เพื่อเพิ่มความอร่อยก็ได้เช่นกันค่ะ 9. นมจากพืช นมจากพืชเช่น นมอัลมอนด์ นมพิตาชิโอ นมชนิดนี้ไม่ได้เหมาะกับคนที่กินมังสวิรัติเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นนมทางเลือกที่เหมาะกับคนที่แพ้นมวัว และคนที่มีภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่อง ซึ่งนมจากพืชแต่ละชนิดก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นหากจะรับประทานต้องอ่านฉลากให้ดีก่อนนะคะว่าร่างกายของเรานั้นมีอาการแพ้ถั่วหรือว่าส่วนผสมชนิดใดหรือไม่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นึกออกหรือยังคะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะลองเปลี่ยนเครื่องดื่มมาดื่มอะไรดี หวังว่าข้อมูลที่บอกเล่าให้ฟังในคลิปนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆชาวสูงวัย นึกเมนูเครื่องดื่มดีๆสักแก้วในตอนเช้า เพื่อเติมเต็มสุขภาพที่ดีได้นะคะ เพราะการเลือกเครื่องดื่มที่เหมาะสมและทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ย่อมช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ห่างไกลจากโรคต่างๆได้นะคะ สวัสดีค่ะ